ผมมีความโชคดีประการหนึ่งในการทำงาน ก็คือผมไม่เคยมีความต้องการหรือความปรารถนาที่จะเป็นครูเลยสักครั้งเดียวในชีวิต อาจจะเป็นเพราะในวัยเด็กของผมประสบความล้มเหลวทางการศึกษา ผมเป็นคนที่เรียนไม่เก่ง ผมเป็นคนที่ไม่มีทักษะความสามารถอะไรโดดเด่นเลย กระทั่งผมต้องสอบตกและเรียนซ้ำชั้น ในวันเปิดเทอมปีการศึกษาใหม่ มีครูท่านหนึ่งเดินผ่านตัวผมพร้อมกับคำพูดที่ว่า ควาย คำคำนี้ยังคงกึกก้องอยู่ในหูของผมตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ มันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมคงไม่สามารถที่จะเป็นครูสอนใครได้ ผมไม่มีความสามารถที่จะไปนำใครได้ จากวันนั้นทำให้ชีวิตของผมต้องก้าวเข้าสู่เส้นทางของเด็กฝาก ใช่ครับ คุณแม่ของผมตัดสินใจพาผมไปฝากไว้กับวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชุมชนโรงเรียนอยู่ด้วยกัน โรงเรียนแห่งนี้มีชื่อว่าโรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศก โรงเรียนแห่งนี้มอบความรู้ทักษะความสามารถให้กับผมเป็นอย่างดีมาก จนกระทั่งผมสำเร็จการศึกษา และโรงเรียนยังมอบโอกาสให้ผมได้ทดลองฝึกฝนตัวเองด้วยการมาช่วยงานโรงเรียน ดูแลน้องๆ ทำกิจกรรมต่างๆให้กับน้อง และสุดท้ายให้ผมได้มีโอกาสรับผิดชอบภาพรวมของโรงเรียน ปัญหาสำคัญของการเป็นคนที่ทำงานในโรงเรียนก็คือในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆของเด็กๆของน้องๆ พฤติกรรมเหล่านี้บางครั้งเรารู้สึกว่าเราบอกเราสอนทุกๆอย่างแล้ว แต่มันไม่เปลี่ยนแปลงสักที มันไม่ดีขึ้นสักที มันทำให้ผมต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าเราจะเป็นครูได้เหรอ เราจะทำอย่างไร มันมีความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา มันมีคำที่บอกกับตัวเราว่าเราคงเป็นครูได้ไม่ดีพอ ประการต่อมาผมมีความโชคดีด้วย ผมได้รู้จักกับคำคำหนึ่งก็คือคำว่า facilitator ในมุมมองของผม facilitator คือเพื่อน เพื่อนที่พาเราไปเรียนรู้ พาเราไปค้นหาวิธีการหาทางออกทางแก้ของชีวิตของปัญหาต่างๆ และนำเราไปสู่ปัญญาซึ่งเกิดจากศักยภาพของตัวเราเอง และเพื่อนผมคนหนึ่งครับ ได้นำ Point of You เกมการ์ดเล็กๆเกมหนึ่งมาให้กับผม Point of You กับ Facilitator ทำงานกันอย่างไร ง่ายๆ ผมจะเล่าให้ฟังตรงนี้ว่า Point of You ให้เราเริ่มต้นจากการให้เรามีสติจากการเริ่มหยุดหยุดเนื้อหยุดตัวของเรา หยุดความคิดความรู้สึกต่างๆ และนำกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สองครับ ให้เราเชื่อมโยงครับ ให้เราดูประเด็นปัญหา หรือสิ่งที่เราสับสน สิ่งที่เราต้องการคำตอบ ลองดูครับว่ามันเชื่อมโยงอะไรกับภาพเหล่านี้ เมื่อคุณเห็นภาพเหล่านี้ มันกำลังบอกอะไรเรา เชื่อมโยงกับเรื่องราวที่เราต้องการรู้ ต้องการหาคำตอบ ขยายมุมมองไปอีกนิดนึงครับว่า แล้วคำเหล่านี้ มันกำลัง บอกอะไรเรา เชื่อมโยงอะไรกับเรื่องราวเหล่านั้น ผมยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ การเริ่มต้น โอกาส เป้าหมาย มันบอกอะไรกับเราบ้าง ขยับไปอีกนิดนึงครับ ลองตอบคำถามสั้นๆเหล่านี้ดู ความฝันของฉันเป็นอย่างไร ฉันคาดหวังอะไรกับตัวเอง ฉันต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร คำถามเหล่านี้ คำเหล่านี้ ภาพเหล่านี้มันจะเชื่อมโยงกับประสบการณ์ ของทุกๆคน ความคิดความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น และสุดท้ายเราจะได้ข้อสรุปทางออกของชีวิตที่ดีด้วยตัวของเราเอง ผมได้นำเอาเกมการ์ดเหล่านี้ครับ ลองไปปรับใช้กับน้องๆในโรงเรียน สิ่งที่ผมค้นพบ สิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเด็กๆผมได้ยินเสียงหัวเราะที่ดังลั่นห้อง ผมดวงตาที่ลุกวาวด้วยความตกใจกับสิ่งที่ตัวเองค้นพบ สิ่งที่ตัวเองเจอ ผมได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้จากความตื้นตันและความ ตื่นรู้ จากประสบการณ์เดิมที่ผ่านมาของตัวน้องๆนักเรียน กระบวนการของฟาที่ผมนำมาใช้และสิ่งที่ผมต้องทำไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อน ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆจะเห็นเหมือนผมหรือไม่ ผมเริ่มต้นจากการอย่างนี้ครับ หนึ่ง เปลี่ยนใจของตัวผมเองครับ ผมต้องขยายหัวใจของผมเคารพในความเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกความคิดความต้องการของเพื่อนตัวน้อยที่ผมทำงานด้วยในโรงเรียน ผมต้องอดทน อดทนต่อความไม่รู้ อดทนต่อความ ยังไม่ถึงโอกาสของเด็กๆ ของน้องๆ รอคอย รอคอยความพร้อม รอคอยปัจจัยโอกาสที่เขาจะตื่นรู้ ให้อภัย ให้อภัยในความไม่รู้และความผิดพลาดที่ผ่านมาของตัวน้องๆ และที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ เราต้องให้อภัยกับความไม่รู้และความผิดพลาดของตัวเราเอง ผม ได้นำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาปรับใช้ แล้วผมค้นพบว่า ผมต้องตั้งใจฟัง ผมต้องตั้งใจเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่ผมเคยตัดสินชีวิตของเด็กๆ ชีวิตของน้องๆทุกๆคน ด้วย Point of me หรือกรอบความคิดที่ผมมีให้กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ผมนั่งอ่านใบงานที่น้องๆสรุปมาผมเห็นว่า ภายใต้พฤติกรรม หรือการกระทำของเด็กๆน้องๆเหล่านั้นมันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนมันมีเรื่องราวมากมาย มีจุดพลิกผันจุดหักเห ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาอย่างไม่น่าเชื่อ ตรงนี้ มันนำมาสู่สิ่งที่ผมค้นพบว่าผมจำเป็นจะต้องเรียน รู้ในชีวิตของทุกๆคน วันนี้ผมกลับเข้าไปสู่ของการเป็นนักเรียนรู้อีกครั้งหนึ่ง แต่หน้าที่ของ Facilitator ของเรานั้นเราจะต้องช่วยเหลือเพื่อนตัวน้อยของเรานั้น ให้ไปเป็นครูที่สอนตัวเองให้ได้ Point of me กรอบความคิดของผมนะครับมันกำหนดทิศทางในการทำงาน กำหนดทิศทางชีวิตของผมว่าผมจะทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างมีความทุกข์หรือทำงานอย่างสิ้นหวัง อยากจะฝากเพื่อนๆตรงนี้ครับว่าผม ได้รับ โอกาสที่ดีเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากการที่ค้นพบ Facilitator และ Point of you อยากจะเชิญเพื่อนๆอย่างนี้ครับลองดูนะครับว่า ให้เพื่อนๆครับลองดูครับว่า Point of you เป็นอย่างไร ลองขยายมุมมอง Point of you รับฟังเสียง ความรู้สึก ความคิดความต้องการของเพื่อนๆตัวน้อยในโรงเรียน หรือคนรอบข้างคนในครอบครัวของเรา ว่าเป็นอย่างไร เปิดใจรับฟังเคารพในความเป็นมนุษย์ของทุกๆคน ไม่ตัดสิน ยอมรับทุกเสียง ในความคิดของทุกๆคน ยอมรับ รับฟัง ในความคิดความรู้สึกของตัวเราเอง และนี่คือ Point of me ถึง Point of you ขอบคุณครับ